ตอนนี้เรากำลังนั่งเรือไปในหมู่บ้านนะครับ เจตสกี อ้าวซูมไม่ได้ เจตสกีดับครับ
ซูมตัว W
อันนี้ถนนรังสิตปทุม ที่เห็นอยู่นี้นี่คือหน้าหมู่บ้านของหมู่บ้านรัตนโกสินทร์นะครับ นี่เรานั่งเรือกำลังจะไปเอาของ
ร้านหมูย่างหมูย่าง
นี่ครับหมูกระทะ นี่มันถนนหรือน้ำลำคลองครับเนี่ย <laughs> โวยวาย เหมือนล่องแม่น้ำเลยวะ
ดูครับ
นี่ครับสภาพหมู่บ้านรัตนโกสินทร์200 ปี นี่คือหมู่บ้านรัตนโกสินทร์200 ปีนะครับ
ร้อน
พี่วิ่งถึงกี่โมงอะครับ วิ่งถึงกี่โมง
แค่มืด
มืดเหรอฮะ
ป้อมตำรวจนะครับป้อม แต่เป็นป้อมยามไปแล้ว
ไม่ต่างอะไรจากแม่น้ำลำคลองเลยนะ ดูได้จากกระแสน้ำครับ
โอ้ รถลึกมากเลยเนี่ย
กระแสน้ำเชี่ยวมากขึ้น โอ้เหี้ย จมครับจม
ขึ้นรถเมล์ครับ มากเลยอ่ะ
รถเมล์ฮะ อภัยถ่ายมันดิ เอามือคล้องไว้นะเดี๋ยวร่วง พี่ผมช่วยอะไรบอกนะพี่
นี่นะครับฮาเลมขับฮาเลมขับ
ฮาเลมครับ
ฮาเลมขับไปแล้วครับ โอ้ขึ้นมอไซค์ครับ โอ้โหรถยนต์นี้จอดอยู่ รักษานะครับรักษาสัตว์นะ
จะเห็นว่ารถยังจอดอยู่สะพานอยู่เลยครับ ไม่รู้รถใครต่อใครก็ไม่รู้รอวันน้ำลด ครับ เข้าเมน3ครับเมน1อะครับ
เชี่ยวมาก
โอ้ยน้ำเชี่ยวมากเลยนะฮะ
ตอนนี้ไม่ได้เข้ามานี่เลยเหรอ เพิ่งได้เข้าเลยครับ
ว่า จะเห็นว่า เดี๋ยว ไงน้อง อ๋อ โอ้น้ำแรงมากนะ นี่ตลาดรังสิต ตลาดภายในหมู่บ้านรัตนโกสินทร์นะครับ ที่สภาพที่คุณเห็นอยู่นี้คือ เมน3หมู่บ้านรัตนโกสินทร์200 ปี ที่เรากำลังจะไปอยู่นี้คือซอย5/3นะครับ เป็นซอยที่บ้านผมอยู่ การน้ำท่วมครั้งใหญ่ครั้งนี้ เป็นครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ นี่ครับจะเข้าถึงซอยบ้านผมนะฮะ
เข้าซอยเปล่า
เข้าครับ
ซอยเนี่ยครับ
โอ้ย แม่งลึกกว่าเดิมมากอ่ะ
นั้นมาเท่าไหร่
มาประมาณคอย
โอ้ยมิดหัวเลยเนี่ย
อันนี้
รถบอกเขาเบาดิ
จะเข้าใกล้บ้านผมแล้วนะครับ
บอกเขาเบาดิ บอกเขาเบาดิ
ที่บ้านประมาณหลัง โอเค โอ้ยเค
หลังไหน
ลึกมากครับเนี่ยครับหลังเนี้ยฮะ
สูงสองชั้นนะ
อ๋อไม่ชั้นเดียวครับ
เนี่ยครับ
เนี่ยฮะหลังเนี้ย
โอ้ย
เนี่ยครับหลังเนี้ยครับ
นั้นมายังพี่โบ๊ทมายังไม่มีบ้านเลขที่เลยเนี่ย
เออ เนี่ยครับหลังเนี้ยครับ
สูงมาก ปลออยู่ปะเนี่ย ไปซะแล้ว
เอ้าไอ้ทาโร่อยู่เหรอ
เอาไปแล้วมั้ง
ถ่ายพี่หน่อยพี่ถ่ายหน่อย
อ้าวทาโร่ยังอยู่ข้างบนนะ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลอยู่ได้ไงเนี่ย
โลทาโร่ทาโร่ทาโร่
ฮัลโหล
น่ากลัวว่ะ เงียบมาก ไปเข้ามา
ปอม